สวัสดีค่ะพบกับโค้ชจอยอีกแล้ว วันนี้เราจะมาออกกำลังกายสี่ท่าลดทั้งตัวนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มวอร์มกันก่อนค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ เราจะชกซ้ายขวา แล้วก็ squat jump แล้วก็ squat แล้วก็ยืดขึ้นนะคะ โอเค นี่ท่าที่หนึ่งนะคะ เราจะทำทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะคะ โอเค เริ่มเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อีกครั้งหนึ่ง สิบห้า โอเค โอเค ท่าต่อไปนะคะ เราจะแยกขามาแล้ว ย่อ เข่าไม่เลยปลายเท้านะคะ แล้วก็ยืดขึ้น เอาเท้ามาชิด แล้วก็ยกขาขึ้นนะคะ เราจะทำทีละข้างนะคะ ข้างขวาก่อนนะคะ ทำทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะคะ โอเค เริ่มเลยค่ะ หนึ่ง สอง ช้าๆนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อีกครั้งหนึ่ง สิบห้า โอเค เดี๋ยวเราจะทำข้างซ้ายนะคะ โอเค เริ่มเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ รับวิตามินดีไปด้วยนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อีกสองครั้ง สิบสี่ อีกครั้งหนึ่ง สิบห้า โอเค ท่าต่อไปนะคะ เราจะทำ หลัง แล้วก็ยกขาขึ้นนะคะ ทำข้างละสิบห้าครั้งนะคะ โอเค เราทำข้างขวาก่อนนะคะ เริ่มเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อีกครั้งหนึ่ง สิบห้า โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะทำข้างซ้ายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเค ท่าสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะทำ กระโดดตบ สิบห้า ครั้งนะคะ โอเค เริ่มเลยค่ะ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค โอเค เราก็จบไปทั้งหมดสี่ท่าแล้วนะคะ เราจะทำกันทั้งหมดสามรอบนะคะ ท่าละสิบห้าครั้ง โอเค ตอนนี้เราก็พักก่อน ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะจะไปทำให้ครบอีกเนาะเหลืออีกสองรอบ ส่วนเพื่อนๆก็ไปทำให้ครบ สามรอบนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย